สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ คลิปนี้เรามาดูกันนะคะว่าเมื่อน้องเพลงไม่มีพี่เอ น้องเพลงจะรู้สึกยังไงมั่งนะคะ วันนี้พี่เอกลับต่างจังหวัดก่อนนะคะ ส่วนน้องเพลงกับคุตเตอร์อยู่ที่กรุงเทพต่อนะคะ คนเคยอยู่ด้วยกันนะคะ พอไม่เจอกันก็คิดถึงนะคะ มาดูกันนะคะว่าน้องเพลงคิดถึงเห็นอะไรแล้วคิดถึงพี่เอนะคะ
กรุงเทพสามคนค่ะ
หืม ใช่แต่ถ้าถ้าบอลถ้าบอลมาได้นะพี่จะได้กลับด้วยไง
เช็คหน้าไอ้ยัง
โอ้ยถือว่าเสกนะอายังเอกวัน
เช็คหน้าไอ้หรือยัง
รออยู่แล้วค่ะ
ทานทานหรือยังทานหรือยัง ไม่บ่ดีเลยบ่ดี
แต่ว่า
พี่จะกลับกันพี่จะกลับไปนั่นแล้วพี่ต้องไปแต่งหน้าให้เด็ก
ตอนนี้ตื่นขึ้นมา เห็นรถนอนค่ะ เห็นรถนอนคิดถึงพี่เอกับพี่ตองค่ะ
เขาไม่ลืมหรอกว่าเขามีงานมาอีกที่สาม
ก็ตาเห็นรถนอนแล้วหนูคิดพ่อพี่เอเลย
ทุกวัน
เมื่อคืนหนูไห้เท่านั้นวะ
ไม่ลืมหรอกว่าเขามีงานอีกที่
พี่เอเองก็คิดถึงน้องเพลงเหมือนกันนะคะ คิดถึงเด็กโก้คนนี้นะคะ คนน่ารักคนนี้นะคะ
คิดถึงพี่เอนะคะ เห็นรถนอนแล้วคิดถึงพี่เอมาก
แต่งั้นได้สีเหลี่ยนั่น
<coughs> คิดถึงบ้านนะคะ ความจริงรู้สึกกลับบ้านค่ะ แต่ว่า แบบว่ากลับบ้านไปกะ
เอาถ้าคือว่าเธอจะไปงานไปทายเอ็มวีอ่ะ
แต่ว่ากลับไปกลับมาแล้วนู่น เป็นเมื่อยๆไหมคะแล้วก็เพื่อว่าสิให้ สิให้เอ็มบีไม่แพ้บอลนะไหมคะก็เลยได้อยู่กรุงเทพ
แต่คือวันที่สิบสามนั่น วันที่สิบสามนั่นอัน อันไอ้ให้บอลมา
ตอนนี้ก็อยู่กับคูเตอร์กับพี่เวิร์นนะคะ
ขอนแก่นอยู่เลย
ว่าจะไปล้างรถ ไปล้างรถมาเจตีนะคะ แล้วก็ไปกินข้าว แล้วก็
เพราะว่าไอ้สิกลับน้ำมานะไอ้สิกลับอันไปอันนั้นอีกนั่น
คูเตอร์ก็จะไปหาซื้อเครื่องสำอางค่ะอยู่ห้าง สักข้าวนึงแล้วก็สิกลับมาซักผ้าแล้วก็นอนพักผ่อนนะคะ
มามาแบบอัน มามามาหาเงินนี่แหละ
คลิปนี้ไม่มีอะไรมากจ้า มาดูรถดอนว่าคิดถึงพี่เอเฉยๆ ตื่นขึ้นมาคิดหาพี่เอค่ะ เดี๋ยวนุกอะยางออกไม่อยากออกรถกัน
ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ามันมัน
นี่ โอ้ยเห็นรถคันไหนคิดพอมีเอรถ โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่กรุงเทพนะคะ ก็มียังนะคะคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ
ถ่ายยูทูบ
พี่เอ
เราจะมาถ่าย เราจะมาถ่ายรูปกับยายพิงนะคะ
กัน ยังขาดไม่เอกับพี่ต่อ ไม่พี่ตอง
ล่าสุดส่วนถ่ายรูปนะคะเพราะว่าเขาจะเป็นเซตแบลนะครับพี่โนพี่น้องสอนเงินลูกเราถ่ายไปเลย
อ่าเนาะ สอดใส่ละ
มันเลยสองอันบอก
เดินคนละอัน
เลิศ ฟิลเบลนะคะ สวยบอก
สวยอยู่เลยเขาแต่พวกนี้ล่ะ
ไอ้ว่าสวยเลย มีเบ้มันได้อยู่เด้
น่ารักอยู่ อ่ะ
ได้มากถ่ายรูปคู่กับลูกสาวนะครับวันนี้ก็เป็น feel แบบ เป็น feel อยากเล่นพี่น้อง
บอมันมานั่งว่างมันไม่ไปงานเนาะค่ะแบบมันไม่ไปงานกันแบบผ่อนคลายพักผ่อน
นี่เลย
ทำอะไรที่
เบลเบล ทำอะไรที่แบลๆก็แล้วกัน
อุ้ยคุณแต่มันก็สวยเลย
สวยอยู่ไอชอบอยู่
แล้วมันจะบอกสวย
เอาเอาเก็บไว้ด้วยของผู้ใดเฮ็ดเสียแสดงว่า
มาหากัน
ผู้ผู้ใดมาหักเลย
แม่เอาไป ให้หนึ่งอันกันละกัน
เอามาอันนึงก็แล้วกัน คนละอันก็
อุ้ยคุณแต่มันสวยอยู่เลย
จบ อืมเอาโพสลงก่อนเอาโพสลงก่อนเฟซกันนะ
มึง สวยอยู่
นี่ เลิศ มีเพิ่งมันแบบใดเนาะ
แบบนี้นะ ก็ต้องเห็นตาค่ะ
มันสิจางมอ ให้ดูไปเสื้อแบบน่ารัก
อืม
แบบได้
เพราะว่าแต่เนี่ย
พี่น้องมันเอาไปถ่ายรูปเล่น
นี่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 นะพี่เสื้อมันตาอ่านดูเนาะ
เออใช้ตาให้น่ารัก เลิศ
พ่อเก็บใส่กระเป๋า
น้องเพลงเป็นเด็กที่น่ารักมากเลยนะคะ เวลาที่น้องได้อยู่ใกล้ใคร ใครที่ดูแลน้อง น้องไม่เคยลืมเลยนะคะ น้องคิดถึงตลอด แล้วก็ถ้ามีของมีอะไร น้องก็จะนึกถึงตลอดนะคะ แบ่งปันตลอดนะคะ ถึงแม้เป็นคนที่น้องไม่ได้สนิทสนม แต่ถ้าเป็นคนอยู่ในวงเดียวกัน น้องก็แบ่งปันนะคะ แบ่งปันของกินของใช้ให้นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ น้องเพลงนะคะ แบบนี้แอดถึงได้หลงรักน้องนะคะ รักเด็กโก๊ะคนนี้แล้วนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณคลิปดีๆจากน้องเพลงและครูเตอร์นะคะ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ